ค่ะ สวัสดีค่ะ คอร์สเรียนแบบเบื้องต้นครั้งที่1แบบเบื้องต้นครั้งที่1เราจะใช้อุปกรณ์นะคะ มี2แบบ คือตัวแทนที่มีรหัสตัวแทน6ตัวแล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตใส่รหัสตัวแทนและ password นะคะ ตรงนี้จะมีรายการรายละเอียดถึงผลตอบแทนแบบประกันการส่งใบเสนอขายนะคะ กรณีที่เราทำแบบให้ลูกค้าให้กดไปที่ใบเสนอขาย ใบเสนอขายก็จะมีคู่มือนะคะ ลูกค้าเดิม ผู้มุ่งหวัง วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการนำเสนอลูกค้า กรณีที่1เราจะต้องมีนามบัตรส่วนตัว <coughs> ใส่รหัสตัวแทนที่อยู่นะคะ เพื่อความน่าเชื่อถือหรือไม่ก็ต้องนำบัตรตัวแทนไปให้กับลูกค้า เมื่อเรานำเสนอประกาศตัวเองแล้วว่าเราเป็นที่ปรึกษาการเงินตัวแทนประกันชีวิตนะคะ ถ้าใครสนใจการออมเงินลดหย่อนภาษี การออมเงิน protection คุ้มครองความสามารถ หรือใครสนใจประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ ประกันคุ้มครองภัยมะเร็ง ก็แนะนำให้ปรึกษาเราได้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการพูดนะคะ เทคนิคเวลาเราไปเจอลูกค้า เราต้องแนะนำตัวก่อนว่าเราอยู่ในบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต ซึ่งเปิดมากว่า 60 ปี เป็นเครือธนาคารกรุงเทพ สินค้าของเราถูกและดี เพราะว่านโยบายของเราเน้นเป็นธุรกิจ 3 ธุรกิจ ก็คือธุรกิจการเงินนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงธุรกิจอันนี้คือเป็นธุรกิจแห่งการช่วยเหลือในการแชร์ความเสี่ยงของคนไทยทั่วประเทศ และสินค้าของเราเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ใช้กับลูกค้า VIP เมื่อก่อนเราจะไม่มีโฆษณา เราจะใช้แบบเกรด A ใช้ดีบอกต่อ แล้วมีตัวแทน เราเน้นเรื่องการบริการหลังการขายตรง 3 ข้อนี้จะอยู่ในหัวของแบบสัมภาษณ์นะคะ หลังจากเราทำแบบสัมภาษณ์เพื่อนๆก็คุ้นเคยกับหน้าตาแบบสัมภาษณ์ไปแล้ว เราก็จะมาดูว่าแบบสัมภาษณ์เนี้ยเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น เมื่อเราแนะนำตัวแล้ว ให้เราจดรายชื่อลูกคนที่เรารักหรือคนรอบตัวเราที่เราคิดว่าเราจะไปแนะนำเขาเนี่ย10 รายชื่อก่อนนะคะ พอเราได้10 รายชื่อมาปุ๊บ เราก็จะเริ่มจากการเดินตลาดเพื่อ แนะนำตัว สวัสดีค่ะ วราลักษณ์นะคะ เป็นตัวแทนกรุงเทพประกันชีวิต นะคะ มีแผนการออมเงินที่ผลตอบแทนดีกว่าฝากธนาคาร มีประกันสุขภาพ มีการวางแผนเกษียณ มีประกันภัยมะเร็ง ประกันภัยอุบัติเหตุ คุณลูกค้า สนใจก็ติดต่อได้นะคะ หรือขออนุญาตว่าเราทำการวิจัยปรับปรุงสินค้าและบริการ ใน 3 หมวดตรงนี้เนี่ยเราจะสอนเรื่อยๆ 3 ครั้ง ภายใน 3 เดือน ถ้าตัวแทนทำเนี่ยเราการันตีว่าตัวแทนจะมีรายได้ทุกคน นะคะ ตรงนี้ถ้าใครทำตามกระบวนการขายที่บริษัทให้หัวหน้าทีมฝึกหัดแล้วไม่สามารถที่ จะมีลูกค้า ทำเต็มที่แล้วไม่มีลูกค้าเราก็มีของที่ระลึกให้นะคะ เป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน แต่ถ้าตัวแทนท่านที่ ทำแล้วสำเร็จนะคะ มีรายได้เราก็จะมอบ ตาม ขั้นรายได้นะคะ มีทั้งทองเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ ของที่ระลึกมากมาย ตรงนี้เราจะประกาศอีกที แต่เบื้องต้นถ้าทุกคนเรียนแล้ว ครบ 3 ครั้ง ส่งงานครบ 3 ครั้ง ตามกระบวนการขายของบริษัท กระบวนการทำงานเราก็จะมีของที่ระลึกให้นะคะ